โอเคครับผม ตอนนี้สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม So D game tv นะครับผม ตอนนี้เราจะมาโชว์อะไรกันนิดนึง <laughs> นี่ครับผม กันดั้มทั้งหมดที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะ มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวเองนะ 13 ตัวเอง 14 อยู่ในกล่องตัวหนึ่ง ขาหัก เดี๋ยวต้องซ่อม ไอ้ตัวนี้ก็นอนอยู่ สวัสดี ผมโมเดลเองนะ ตัวเนี้ย ทำเอง นี่ก็ทำเอง อันนี้เอาดาบของ Star มาใส่ สำหรับใครที่เคยดู Star อะไรว่า กันดั้ม Build Fighter นะ จะรู้จักตัวนี้กันทุกคนครับผม Star อะไรว่า อ่านชื่อก่อนเดี๋ยวนะ อ๋อ Star Build Strike กันดั้ม Full Package แต่ผมเอาของมันออก แล้วก็เปลี่ยนหน้าอกของมันใหม่ เป็นหน้าอกของ Build Burning นะครับ อันนี้เป็นภาค 2 นะครับผม นี่ อย่างเท่เลยครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วเปิดนี้ให้ดู ก่อนอื่นต้องเสียบก่อน ปิดไม่ได้ ชิบโป่งแล้ว นี่ก็ PS4 ของผมนะ สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมใน PS4 ก็บอกมาได้ครับผม เดี๋ยวจัดให้ ปัญหาคือตอนนี้ผมปิดไม่ได้ ปิดได้ รอเลย รอ เราจะมาดูผลงานของมัน หน้าจอฟ้าดิ เห็นหรือเปล่า เห็นกันปะวะ เดี๋ยวยกไปแล้วกัน เฮ้ย ติดอีกได้ไงวะ ไม่มีแค่เนี้ย เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เวลาถือต้องใจเย็นๆเลยอะ เอานะ โอเค เห็นกันหรือเปล่าครับ นี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว